รถมือสอง JK สวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้ก็มีรถยนต์ราคาประหยัดมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ รถสวยดูดีค่ะ ภายในกว้างๆดูเรียบหรูดูแพงนะคะ รถยนต์รุ่นนี้เป็นรถ Nissan Cefiro ค่ะ รถยนต์ปี 01 นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ ราคา 48,000 บาทนะคะ เครื่อง V6 2000 ค่ะ อัตราการเร่งดีเยี่ยม สามารถขับขี่ทำความเร็วได้สบาย ภายในพื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางและเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ ราคาก็สุดประหยัด กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ เกียร์ออโต้ แผงประตูไม่แตกไม่ร้าว เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างนิ่ม สีสันดูดี ภายในสะอาดเดิมๆ ไม่เคยชนหนักค่ะ ภาษีไม่ขาด รถพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ เอกสารต่างๆ มีให้ครบ พร้อมโอนเลยด้วยค่ะ 48,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สนใจสามารถทักคุยสอบถามและนัดดูรถได้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ admin ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ